แล้วก็ได้ปุป่าด้วยกันด้วยเนาะใายเราไม่ได้มาสนุกอย่างเดียวเรามาทำความดีเพื่อสังคมน,นูยากเห็นคนไทยยิ้มได้อยากให้ไม่ใช่แคยิ้มความสุขอยากให้กัสเขาไม่ได้เอาใส่เราค่ะเอาปกด้ยเย้ ไม่หรอไปังดีพอไหมไม่รู้ล้ดิว่าดีนะต้องบอกดิูนี้เหรอขออะไรกระตุ้นเรื่องไม่ดีดิ๊ดิ๊งดิ๊ใช่ ไปเรื่ไปเดยอยโอ้ยตายกันไปข้างมืงตายแต่เาไม่ตายแต่ว่าเขาไม่ตายร้องตัไค้ได้เดี๋ยวอีกหน่อยนะเห็นเขาเป็นหนุมแล้วเป็นหนุ่มแล้วหน่อยไหนเนี่ยาแล้วเนี่ยหน่อยไหนเนี่ยเขาพนะ คนเราต้องมีใจางอะไรบ้างเนื้อจ้าเนื้อจ้าเนื้อจ้าดอนเบ๊งนายไปล้วไม่ค่อยเลยองเท้าข้างี้วิ่งเร็วมากข้างนี้อย่างงี้ ยังมาดิไม่ไม่เอาเลยค่ะไ้ไหมคะไดที่ฝวน้บเลยไม่ทานเย่ขายหมดเสียจากเอ็มเหรอเาวงเอ็มแล้วเอ็มแล้วได้เลยครับได้ไดเลย เต้ใ่ยันต์ใหส่ยันใส่ยันใส่ยนีีโมเมนต์โมเมนต์ันโตเขามาตามแล้วพี่หอ่ทยพนีพภาพนึ่็ได้นะคะเอาย่างนีเียวนี่เียนี่เีนีคุณแม่พาแล้วว่ะพี่จะบอกว่าโชนี้แม่คอยสนุกดีนะมันจะมีพระเอกพระเอกแม่โคตรน่ารักเลยเราจะใส่แบรนจะจะมนคร่อนแย่อมานะจะทำจริงจรนี้ จะหาตรงไหนเลยทำไมอ่ะไม่ไดหตรงไหนอ่ะม like ้ันเลยมต้องหันดิหาดิหันริ่นด้วยนดิหนดิหันดิหันดิหนหันันันิหันดี่ันดิหัเดิดิหันิันิหัิหันหนดนดันดิหันดิหันดินดิหันดิหันหนดดิหันหนดิดูันดัหดนเนห